นี่ วันนี้ไปแมคโครเพื่อจะไปซื้อปากเป็ดค่ะ แต่ว่าไม่เจอได้หอยนิวซีแลนด์มาแทน อันนี้กิโลละ230ไซส์ L มันมี2ขนาดให้เลือก นี่เป็นไซส์ L นะคะ เดี๋ยวเราดูไซส์ตรงไหน นี่ ไซส์ L เดี๋ยวมาดูขนาดกัน มืดไหมเนี่ย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวมันเริ่มเทิ่มเลยอะ ตัวมันเริ่มเทิ่มเลย ในหน้าดำ นี่หน้าสว่าง เดี๋ยว ถือให้หน่อยถือนะฝั่งนี้ แกะออกมาดู ตัวอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรา ไม่รู้จะทำอะไรกินแต่ว่า เอาแบบว่าที่ถนัดก็คือนึ่งแล้วก็จิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ เห็นหน้าไหม ลองดูเผื่อจะเหมือนหอยตลับผัดพริกเผา ลองดูนะคะ ยังไม่เคยทำ อันนี้คือมันแช่เย็นฟรีซมา ก็ลวกก่อน กลัวว่าเดี๋ยวไปผัดแล้วมันไม่สุก เดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่ง ลืมเปิดไฟ ตัวใหญ่มากเลย สุกหรือยังเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าสุกหรือยัง แต่น้ำร้อนขนาดนี้เอาขึ้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยพอถึงไงเดี๋ยวต้องผัดอีกรอบนึงกับน้ำพริกเผา น่าจะได้แล้วแหละ ความเย็นน่าจะแบบ ไปแล้ว น้ำร้อนมาก โอ้ย น่าจะได้ ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ปรุงเครื่องปรุงแล้วเราก็ใส่หอยแล้วไปคลุกคลุกคลุกแล้วขึ้นได้ อันนี้คือทำแบบที่ตัวเองถนัดนะ ก็คือว่ามันต้องจำเป็นต้องใช้น้ำเยอะ เราก็เลยต้องทำน้ำซุปก่อน ซุปก้อนคนอร์ ใส่ พริกเผาค่ะ ต้องใส่เยอะๆหน่อย จะได้มีน้ำ ก็น้ำตาลทราย น้ำปลานิดนึง ผงรสอะไรแม็กกี้ ใส่น้ำอีกนิดนะ น้ำปลาต้องใส่เยอะหรอกเพราะว่าไอ้พวกผงพวกนี้น่าจะเค็ม ชิมหน่อย ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม อุ้ย เผ็ดน้ำมันหอย ชิมอีกนิดนึง มัน เหมือนขาดอะไร เปรี้ยวๆอ่ะ ขาดน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำอีกนิดนึง คลุกเลยค่ะที่คลุกเลย จะกระดกก็ไม่ได้ <laughs> ทำไม่เป็น คลุกไปแบบนี้ค่ะ นี่คือจริงๆแล้วถ้าหอยสุกแล้วก็คือคลุกก็ได้เลยนะแต่นี่พยายามให้มันถูรอบเพราะเมื่อกี้รู้สึกจะลวกน้อยไปหน่อย โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแล้วก็ชิมกันนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวมันใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วมันก็ร้อนด้วย มันก็ร้อน ร้อนร้อน หอยหวาน เด้ง อร่อย เนื้อมันหวานจริง มันเหลืออยู่อีกครึ่งนึงเดี๋ยวค่อยมาทำเป็นซีฟู้ด อันนี้ กินอันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อันนี้ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ นี่มันแก่อยู่แล้วนะไม่ใช่เราแก่นะมันแก่อยู่แล้ว
ที่หลัง PR ค่ะ ทีม GINJUNG ที่หลัง PR
ตัวบรุ่มเลย นี่ดูกล่องมัน แล้วก็มี หอยแมงภู่ชิลี185 บาท